ที่นี okay guys, yeah, okay. mm ่นี่มองไหมสดเลยอ่ะ่นี่มองไหองงวงมันยู่นี่หน่อยนอ่ไหอ๋อขี้นาวตุผูพี่น้องเดดอกแล้วทุกคนตุนเนเป็น้าวยกกเลยไอชูระวมงเด้อเก็ดมือเด้อ ก็นชไทยคเครื่องคอเครื่องอัดเลียญยาเขียิ <c oughs> นเกีย <c oughs> <c oughs> ทุกคนโอ้เกือบเกือบทังเดอหนักแล้เนี่ย๋ยน,นะนนี้ชิมนะง,งานพามาเจออยู่นี่อีกเนี่ย ตัวที่ซองและเบิ่งกดกาบเบิ่งก่อนมันจะออกแล้รบอเรียว่า,าน้ำบ่อออกพุ่นเสียงน้ำอยู่พุ่น,น,น,นตกตาดูปุ่มปังปุ๊มปังพุ่นเลยเห็นไหมเห็นไหมอะไรที่ค,ควยายไหมนะยูนนี่กอบแมนอยู่นี่น,น,น,นะ ยุดทึงคุณมันออกไรยุดทึงมาออกเด็ดตุนยังนี่นะทุกคนโอ้เอาแล้วฝน

เบอ่์แม่ทุกคนบ้าเอาเสียมคิดบัดเดียวแล้วก็เห็นทางมาเลยทีนี้นี่เบอ่์แม่สดเลยอ่ะนี่มองไหมองค์งวงมันอยู่นี้หน่อยมองหอิดเลยนี่มองไหอ๋อขี้หยาตุบผู้พี่น้องตุบผู้ตุบผู้นี่มองไหมอ๋อพกกินเด็ดตัวเนี้ยเหลือดจมืยไหนกล้า อโอ,อย่าลง้เมืเมนนอเอ่อม่นี้วะโอ้หนี้ยงยน,นี้ทางนี้ไม่ใชย่างค้ม่อะเลยนี่ย่างง้นึมวยย่างงี้น่มวยตย่างุวามวตุ๊ไปทางนี้พลหนึงไปทางพนนุุนึงถึงงานนอนเริืมาหายนี่โอ้อย่างหลวงโ้ละตาเราไปซึ้อ,อไปทางพลน ทาไปทางพ่นยันอก่ยงานโนซาได้ปะเฮ็ดไปไวไหมเฮ็ดซาถ่งานนนนนี่ลงไปขอัดขุดก่อนเด้นที่พี่น้องเลยโอ้ใหญ่เติบทุกคน บูงแม่มันเลือดมนไปหน่อยสุดนี่พุนบูของแทมันเนี่ยนก็สิมาทั้งนี้แหละประมาณสมองซองสมองก็ได้แล้วนี่่านเอาไปตาง ยานมันออกครับ่เอน่อยมันลื่นลือลอล่อออกทัอออกพุ่นละลื่ถือลื่ถือออกทัพุ่นละ này ừ, nó đấy tuần này nè, Bắc hầm. lấy lấy cái tung này em cũng ướt nè. nó rất là lắm giàu phụ u này. ngó là lién, là thơm rồi. à phụ u rồi, mối mà ăn thì mới như này. à. thành cái lién ở lạch cạn này. thật

นาสนิยมนิยมนี่น่ะเราเปนยากกว่านั้นที่าถืออย่างนี้้าวบ้านเนี่ยนิยม้านย่างนี้ที่ตอนนั้

mọi ừ, này chú có được một cái liền mọi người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  เสียดายเอาดอกมันไปคายโดนเงินนะประมาณซึบเศร้าแพนได้เลยนะตันนี้นะโอ้เตอเออไม่ยามแล้วทุกคนเอชิชเอชิอจะพ้นละเออเจิดถอมนี่อยู่น้อกเอเอจะง่ เฮ้ยเลียนนั่นหน่ลยเยซ้ซืซึดซึดอยงมูตนี้ไปรนไปจะได้หรอิเงเน่มอที่นี่นา่เลยังนี่หุมนีเครงห สมวงซองสมวงเลยอย่างบันไดเออประมาณสามสิบนาทีเอาขุดนี่นะเนี่ยเว่าตรงกูมพุ่นอืมบักใหญ่ๆดูอโอคืบดีพุ่นละไปจับนี่ตรงกูงนี้นะไรรับเผยเต้ภาษาลาเซ อิมูมันนวนนะน้องอิมูเน้ตัมกับน่ะนู่งเป็นมีแหนยังไงวนอะไรอืมแข่งเรียกเลย

มุกมกหกมกไ่ก็เียวเ่อนทางขนไหนมืดเลยก็หบน้อยเบืองแม่ทัวมมัวแล้วทำแล้วหดฮินแล้วฮินแดงหนักน่วงตัวนี้หนักคงแท้ะไรตัวเนี้ยใหญ่เด้ตุพูตุภูมันยุดมันยุดเลือกตุพูนะ ีเ <cents> ม <input> ื่อยเปลี่ยนกันเด้อเพื่อไดเมื่อยนะใวยกันคนน้็กคนน้อยอ่ะเมูจะเตี้ยงโจนที่เปิลเดียรคุยหน่ะมันยิ้มโจนให้ในพันใหญ่ยูพูนอ่ะันยู่พูนเห็นเราละ

True giống như mãi đến mấy ngày ở góc Một người ở ngon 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 nó ngon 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 ngon

<laughs> à, mười này, tôi tụi tụi nó là cắt mình cái chứ không nó là mình tạn nệ à 10 nế tốn kain cụp ơi lạ lắm mơ <laughs> ให้ยัวหาก,กินเลยคะ่ะลำบากลว่ากทิมงานเนาะนะกนจะได้กินเนอ้ว่ามันของง่ายเนี่ยบดมือเนี่ยบังมือกลับได้เลยกอกินนะ Oc ốc là Oh, quan nạn nha. là luyện, gặp mặt luyện. Moveila. Sofi ta không krat lạc mặt tao. Hai luôn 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 โมกม่นะกีฬชงนักเลืลานะ้นนะสนิเนะริบยสิคี่ะัฟนกูมันกูเรียนอย่างเเพลงเพลี้กเวยกูโอ้ย

เอาพ่นวินไลนงมึงหนอนไข่ถือหนมมม่งตัวนี่ยไปทางนาติกิกไปทางาติกิกไปทางนาติกิกเได้ตัวนี้จะเมื่อบ้านนะบันไดบมาเมื่อมไรใดนะนอนนี่นี่แหละฮันบันไดนะ

นักค้ามื่อนิ้วนี่นาเต้ขุดตุนะประมาณประมาณหนึ่งเมตรหรือว่าหนึ่งโซ่รออ๋อโอ้ติดแล้วติดแล้วดึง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 ออกเลยดึงออกเลยอื้อเออในปื้ออืม เบิ้งบนเคนเบ้งๆๆๆนาเบิบ้งเม่เต็มใหม่เลยเออยังไม่กับเชียงิดกเ<ม>ต็มเือีหมเฮ้งนนับพานนะคุณมีเฮ้งแล้วอย่างนี้นะเห็นคนเมันมีเฮียงแล้วนยเรออพ่นนะก็โอ้ยอีกินมุ้งโอ้ยเดียวกินมุ้งหนึ่งเดย

ฮัลโหลไอ้กระไรโดน่องอะรก็ได้ให้มาเขาไปอีเตะเอามหมมาแฟร์มานาฟร์อีกไหมหมดเล็กเกลนะของลำบีเกีบรผมวิจฉะแล้คงอุ่นเลยคงอุ่นเลยส่น้องอาเปะกล้องสิกล้องสิไหนอยู่ตาไหน

thuốc cả những cái món này, món này, món này, phê này, mưa này, món này, tết nào vàng này, này, món này, món này, này, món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  này, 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 đây là món này, này, món Oh, bật tít là đây đi nè tít leo oh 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 bứt nhẹ rồi đi gì vậy là xét lái nạp thật kinh cái mà khai tan liền Đừng lá nhàn là nông phiền tiền này phải chứ là là mình

เพราชนามเมมูเชมเชื่อนะมู้จักควงนี้ยอมแล้ว่ออกเปลี่ยนคนจยเนี่ย้งทายเราโม้โค้ดุนฟีดเลยน้ำขมโมเลเนยมึง้้ยแม่ดินเจียมทุกคนโกืบเกือบท็อปเด้ระวังเยอย่างนี้นะฝนเนียนะคุณแม่ระวาง

ทุ่มได้ันะดขนาดเรื่นันว่าไข่ผีคูงกับผีสมกับพี่พี่ต้อรห่งนะครับง่าย่ายก็คือแับ

แมนน่ไออออนกแล้วเนี่ยต้นแเน่ต้นตหน่อยโอ้ตัวผูดแถวทุกคนน้อยยอมนี่แหละทุกอะมันมา <ๆ S 2> แล้ว,ล,วลูกผู้ไปน้ำแขร์ไปแล้วน้องอายอกไ่ าัามีแล้วมีห,หมดลายทุกคน,อนคอยมอยมอยมอมยอมหมดน,ออนี่นะเฮ้ยเฮ้ยมีีเแล้อเลยแม่เเอ,อันนี้จะผเผาคืนได้เลยนะ